สวัสดีครับชาวราศีพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya มาจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนกรกฎาคม 2566 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นคิดอะไรยังไงกับคุณตอนนี้กันบ้างเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya หรือ boopaya59 เขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งเราก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ร้ายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำเท่านั้นไม่ใช่ไพ่ร้ายเนาะ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างไพ่ใบแรกสำหรับเขาคนนั้นได้เป็นไพ่อัศวินถือไม้ อัศวินถือดาบแล้วก็อัศวินถือไม้นะครับแล้วก็เป็นไพ่3ไม้10เหรียญ8ไม้ ไพ่ The Hangman 1ดาบ ไพ่5ถ้วย2ถ้วยนะครับไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่อัศวินถือเหรียญอิทธิพลใต้สำรับเป็นราชินีถือไม้ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วเดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ โดยภาพรวมนะครับสำหรับชาวพฤษภลัคนาพฤษภบอกเลยว่าความรักความสัมพันธ์ยังสามารถมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีนะครับถึงแม้อาจจะมีปัญหาเข้ามาทดสอบในเรื่องของภาวะจิตใจในเรื่องของอารมณ์ความกดดันอยู่บ้างแต่ก็อยากจะบอกว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดีมีโอกาสที่ตัวคุณเองจะได้ในเรื่องของ commitment นะครับมีความรักความสุขความหวังอาจจะได้ถึงขั้นงาน มั่นหมาย การมงคลสมรสนะครับคู่ครองคนรักที่ดีแต่บอกไว้ก่อนว่าไม่ทุกคนนะครับแล้วแต่กรณีนะถ้าคุณทำถูกต้องถูกที่ถูกคนถูกเวลาก็แปลว่าใช่คู่ของคุณก็สามารถแต่งงานได้พัฒนาความสัมพันธ์ได้คอมมิตเมนต์ได้แต่ถ้าเขาไม่ใช่คู่ของคุณต่อให้คุณทำแค่ไหนมันก็อาจจะยากแล้วก็ลำบากพอสมควรนะครับที่จะก้าวข้ามผ่านกับความรู้สึกกับสิ่งต่างๆได้อยากจะบอกว่าไม่ว่าคุณจะเลือกสิ่งไหนแต่ความรู้สึกกับในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังได้ดีนะครับแต่คุณก็ต้องตัดบางสิ่งบางอย่างออกไปบ้างและอย่าเพิ่งใช้อารมณ์กับในเรื่องของการคิดการตัดสินใจมากจนเกินไปถ้าคุณเร่งคุณรีบนะครับความรักความสัมพันธ์อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้แต่ถ้าเราใช้เวลากับการที่แบบอดทนบ้างรอคอยบ้างนะครับไม่เร่งไม่รีบจนเกินไปอ่ะความรักความสัมพันธ์อาจจะค่อยๆมีโอกาสมีแนวโน้มของความสำเร็จกับในเรื่องของความรักที่มันแบบ เขาเรียกว่าเหมือนกับค่อยๆปลดล็อกแล้วก็แก้ไขสถานการณ์ทำให้เรากับเขาสามารถที่จะมีคอมมิตเมนต์ต่อกันมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันความสุขความสมหวังการ เขาเรียกว่าอะไรนะความรักที่มันเป็นแบบครอบครัวนะครับที่ดีที่เราแบบหวังไว้ในอนาคตอะไรแบบเนี้ยเป็นต้นก็ได้เช่นกันแต่ว่าเราอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะเพราะว่าอย่างที่ไพ่บอกว่ามีโอกาสที่เราจะได้ความสำเร็จนะครับแต่เราก็ต้องก้าวข้ามผ่านในเรื่องของความรู้สึกของเราให้ได้อย่ากดดันเกินไปนะครับเราพยายามที่จะต้องเคลียร์ใจตัวเองด้วยถึงแม้เราจะต้องเคลียร์ความรู้สึกระหว่างเขากับเราในสลับบางครั้งเราก็ต้องเคลียร์ใจตัวเองด้วยเพราะบางทีเนี่ยเราเคลียร์กับเขาได้แต่เราไม่เคลียร์ใจตัวเองเพราะเราอาจจะมีความรู้สึกว่าในใจของเรายังมีความรู้สึกติดระแวงติดกับความคิดหรือยังแบบฟุ้งซ่านอยู่กับความรู้สึกที่อาจจะดูแบบยังไม่สามารถ move on ได้โดยตรงอะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะทั้งที่ตามจริงอ่ะเขาก็อาจจะยังรักคุณและคุณก็ยังรักเขาอยู่นะครับแต่เรามีความรู้สึกว่าเรายังไม่ไว้เนื้อเชื่อใจหรือเรายังมีความรู้สึกว่าเขายังมี something wrong บางสิ่งบางอย่าง ถ้าเขามี something wrong คุณก็ต้องถอยออกมาก่อนเพื่อให้เขาเคลียร์ความชัดเจนให้เราก่อนไม่ใช่ว่าเราจะต้องเหมือนไปแบบให้เขาแบบ ทำอะไรก็ได้นะครับในสิ่งที่เราแบบอยากจะได้หรืออยากจะเป็นอยากจะมีแบบนั้นอ่ะอันนี้มันก็ไม่ถูกต้องเนาะเพราะเราก็ต้องให้เขาเคลียร์ให้ได้ก่อนแล้วเราค่อยเข้าไปเพราะถ้าเกิดเรายังเคลียร์ไม่ได้ทุกอย่างยังไม่ชัดเจนแต่เราอยากจะได้คอมมิตแล้วอะนะครับอันเนี้ยยิ่งแย่ไปใหญ่เลยนะ mindset ของเรานี่คือแบบกลัวเกินไปบางคนน่ะกลัวการสูญเสียกลัวการจากลากลัวว่าเขาจะไปอีกบุคคลหนึ่งอะไรแบบนี้มันทำให้เรายึดทุกวิถีทางนะครับถึงแม้จะเจ็บปวดถึงแม้จะไม่มีอนาคตแต่ก็เลือกที่จะกำมันไว้อันนี้บอกเลยว่าหลายคนเป็นแบบนี้เลยนะครับผมไม่ได้พูดเองนะผมเห็นสถิตินะครับจากคนมาดูดวงส่วนมากก็จะเป็นประมาณนี้ ถึงแม้เขาจะไม่ดีแต่ก็ยังเลือกเขาอยู่นะครับรู้ว่าเขาไม่ดีนะแต่ยังเลือกเขาอยู่ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าแล้วไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับตัวคุณกันบ้างสำหรับตัวเขา ไพ่ใบแรกนะครับของเขาได้เป็นอัศวินถือไม้อัศวินถือไม้เนี่ยนะครับอาจจะมี2กรณีกรณีแรกคือเขาอาจจะมีความรู้สึกที่อาจจะดูเหมือน ใช้อารมณ์กับการคิดการตัดสินใจเพราะบางทีคุณกับเขาอาจจะมีการ งัดข้อต่อกันบ้างในความรู้สึกที่อาจจะดูความคิดต่างเห็นต่างกันบ้างกับในเรื่องของความสัมพันธ์หรือตัวคุณเองนะครับอาจจะมีความรู้สึกร้อนอกร้อนใจนะครับแล้วก็มากดดันเขาเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าเขาก็ดูแบบแรงกลับใส่คุณนะครับมันมีไพ่แบบนี้ด้วย เห็นไหมครับ ไพ่ The Hangman บางทีเขาอาจจะตกอยู่ในภาวะของความรู้สึกที่อาจจะดูยากลำบากนะเพราะว่าตัวเรามากดดันเขาเพราะว่าเราต้องการให้เขา commitment เราต้องการให้เขาแบบเหมือนแสดงความชัดเจนนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์เราต้องการที่เราจะแบบเหมือนให้เขาปรับให้เขาเคลียร์ให้เรากับในเรื่องของ commitment ใดๆนะครับอะไรแบบนี้เขาเลยมีความรู้สึกว่าเขาอึดอัดใจเขามีความรู้สึกว่าตัวเขาเองถูกตีกรอบถูกล้อมรอบนะครับกับในเรื่องของความรู้สึกที่อาจจะดูเหมือนไม่เป็นตัวของตัวเองหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ ถึงแม้ตัวคุณเองนะครับอาจจะเป็นคนที่อาจจะดูเหมือนต้องการ commitment ต้องการให้ทุกสิ่งทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงแต่บางทีการใช้อารมณ์นะครับกับการคิดการตัดสินใจคำว่าใช้อารมณ์ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องแบบ ห้ำหั่นกันตลอดเวลาแต่แปลว่าเราอาจจะเหมือนคิดหรือทำอะไรเนี่ยอาจจะดูค่อนข้างดูแบบ เขาเรียกว่าอะไรดีล่ะเหมือนค่อนข้างกดดันเขาอะเอาง่ายๆแบบนั้นเป็นต้นแหละนะครับใจเขาเนี่ยมีความรู้สึกว่าเขาก็ร้อนรนเหมือนกันนะเขาก็รู้สึกแบบมีอารมณ์ความรู้สึกที่แบบไม่ได้ดั่งใจเหมือนกันเพราะบางทีคุณอาจจะคาดหวังกดดันเขาเกินไปเขาเลยมีความรู้สึกว่าถ้าคุณปล่อยวางอะไรได้ดีกว่านี้นะครับไม่คาดหวังกว่านี้หรือไม่คิดหรือไม่ตัดสินใจอะไรที่มันเป็นเรื่องของ สิ่งที่มันเป็นสิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆในอดีตที่ผ่านมาบางทีเนี่ยคุณอาจจะเปรียบเทียบบางทีคุณอาจจะมีความรู้สึก move on ไม่ได้เพราะคุณมีความรู้สึกว่าบางที คุณอาจจะติดภาพลักษณ์ mindset นะครับที่เขากับเราอาจจะมีปัญหากันในอดีตนะครับหรือเขาอาจจะเคยมีคนอื่นในอดีตแล้วเราก็รู้สึกว่าเขายังทำอะไรที่ไม่ชัดเจนเหมือนเดิมหรือเราอาจจะแบบเหมือนคิดว่าเขายังมีความรู้สึกที่ยังไม่เติมเต็มเราเราก็เลยรู้สึกว่าเรายังระแวงอยู่ว่าตกลงเขาจะกลับไปหาคนเก่าหรือเปล่าหรือเขาแบบยังรักเราไหมเอ๊ะหรือว่าเขายังรักคนอื่นอะไรแบบเนี้ยเราอาจจะมี mindset ที่มันเป็นแบบ negative อะเนาะเพราะไพ่ใบนี้คือ5ถ้วย5ถ้วยคือคุณกำลังแบบยึดติดในเรื่องของอดีต move on ไม่ได้นะครับกับความรู้สึกแล้วเราก็แบบวิตกกังวลอยากจะมีอนาคตแต่ตัวเองยังยึดติดอยู่กับความรู้สึกที่มันเป็น negative แล้วตัวคุณเองจะไปได้ยังไงอะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหม คือผมไม่ได้มาดิสพวกคุณนะแล้วก็ไม่ได้มาเหน็บแนมพวกคุณนะครับแล้วก็ไม่ได้มาพูดร้ายให้พวกคุณนะแต่ที่พูดเนี่ยคืออยากจะบอกว่าแนะนำให้คุณนะครับเข้าใจว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราอาจจะคิดเอามุมมองตัวเราเองเป็นหลักโดยที่เราไม่ได้คิดถึงมุมเขาเลยว่าเขารู้สึกยังไงกับเรานะครับเขาก็ต้องแสดงความรู้สึกในสิ่งที่เขาก็อยากจะเป็นเขาก็ต่อต้านกับเรานั่นแหละนะครับเราร้อนมาเขา ก็ร้อนกลับเขาก็ แข็งใส่เรากลับเหมือนกันเพราะอะไรครับเพราะเขามีความรู้สึกว่าไม่ยุติธรรมคุณต้องการเรียกร้องแต่คุณไม่รับฟังเหตุผลของเขาเลยนะแบบนั้นเป็นต้นคุณปฏิเสธไม่ได้หรอกนอกจากคุณจะไม่ยอมรับตัวเองนะครับว่าตัวเราทำอะไรลงไปบ้างนะเรากดดันอะไรเขาบ้างเราเรียกร้องอะไรบ้าง อันนี้เราไม่ได้พูดถึงว่าเขาผิดหรือเขาถูกนะครับเพราะการผิดหรือถูกน่ะมันตัดสินกันได้มันไม่ยากหรอกแต่ไอ้ที่ตัดสินกันไม่ได้เนี่ยคือเรื่องของอารมณ์เรื่องของความรู้สึกเรื่องของการเรียกร้องเนี่ยบางทีมันก็เป็นอะไรที่แบบ ตะกิดตะขวางใจมากเลยนะครับเพราะความรู้สึกในเรื่องของอะไรที่มันต้องเป็นสงครามเรื่องอารมณ์เนี่ยมันเป็นอะไรที่เป็นความกดดันมากๆดังนั้นเขาก็อยากจะมีอะไรที่มันเป็นอิสระที่คิดหรือตัดสินใจได้โดยที่เรากับเขาเนี่ยนะครับจะต้องไม่ต้องแบบมา ทะเลาะกันขนาดนั้นหรือไม่ต้องที่จะต้องมาเรียกร้องอะไรแบบนั้นขนาดนั้นกดดันกันขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับเนาะประมาณนี้คือเขาก็แบบอยากจะให้คุณนะพยายามปล่อยวางอะไรที่มันเป็นอดีตแล้วก็จบมันไปนะครับเขาก็จะบอกว่ารู้จักเชื่อใจกันบ้างอะไรแบบเนี้ยเป็นต้น แต่ตัวเราอาจจะรู้สึกว่า มันติดภาพลักษณ์อะมันติดภาพจำอะว่า มันคือคุณทำให้เราระแวงนะครับคุณก็อาจจะต้องรับบทตรงนั้นหรือเปล่าอะไรแบบนี้หลายคนอาจจะคิดแบบนี้เพราะผมเคยเห็นคอมเมนต์เหมือนกันว่าก็คุณไม่ชัดเจนเองแบบนี้เป็นต้นเนาะความไม่ชัดเจนแต่นะครับเราก็ต้องพยายามที่จะต้องคือผมเคยตกอยู่ในภาวะของความรู้สึกแบบนี้เลยนะครับบางทีเราไม่ได้ทำอะไรผิดเลย นะครับแต่มันอาจจะไปสุ่มเสี่ยงต่อความเป็นแบบเนกาทีฟของตัวคุณเองเพราะตัวคุณมีความรู้สึกที่ปลูกฝังว่าตัวเราเองเนี่ยดูไม่เชื่อใจอยู่แล้วอะนะครับต่อให้ทำอะไรนะครับคุณก็ไม่เชื่ออันนี้คือสิ่งที่ผมเคยถูก พิสูจน์และถูกจัดมาเองกับตัวเองเลยนะครับทำอะไรก็ผิดในสายตาทั้งที่เราไม่ได้ทำอะไรเลยแต่เราก็ดูทำอะไรก็ดูจับจ้องดูผิดดูจับผิดตลอดเวลานะ อะไรประมาณนี้แล้วก็หาว่าเราร้อนตัวอ้าวก็คุณจับผิดเราตลอดเวลาแล้วเราจะไม่ร้อนตัวตรงไหนในเมื่อเราไม่คือเราสูญเสียความเป็นตัวเองไปแล้วอะเพราะถูกจับผิดจากตัวของบางทีเขาอาจจะถูกจับผิดจากตัวคุณมากเกินไปนะแล้วเขาก็แบบ เขาเรียกอะไรล่ะบ้านมันเริ่มร้อนละมันอยู่ด้วยกันยากนะครับอยากจะบอกทั้งที่ตามจริงเขาก็รักนะเขาก็รู้สึกดีกับคุณมีไพ่สองถ้วยนะแต่ตัวคุณเองก็ต้องปรับปรุงในเรื่องของความรู้สึกระหว่างตัวเราเองอะไรที่เป็นเนกาทีฟอย่าจำมาใส่ใจนะครับดาวมฤตยูเนี่ยเขาโคจรเข้ามาสู่ราศีพฤษภแล้วอะไรที่ปรับได้เปลี่ยนได้ปรับนะถ้าไม่ปรับคุณจะถูกทิ้งไว้ข้างหลังอย่างเจ็บปวดเพราะว่าอะไรครับเพราะคุณยึดติดอยู่กับสิ่งเดิมราศีพฤษภคือราศีที่ยึดติดที่สุดใน12ราศีเพราะเป็นราศีธาตุดินกลางธาตุเป็นอะไรที่ยึดติดและยึดมั่นอะไรที่มันไม่ ไม่ใช่ไม่ถูกไม่ควรน่ะชาวพฤษภมักจะยึดติดเกินไปไม่ปล่อยวางนะครับแล้วก็จะย้ำอยู่กับความคิดตรงนั้นอยากจะบอกว่าถ้าคุณไม่ปล่อย คุณเองนั่นแหละเป็นคนที่จะต้องสูญเสียคุณเองนั่นแหละจะต้องแบบถูกปฏิวัติถูกล้างออกไปเพราะดาวมฤตยูคือดาวแห่งการกวาดล้างโคจรเข้าสู่ราศีพฤษภนะครับมีดาวดวงไหนถูกกวาดล้างทุกดวงบอกเลยภายใน7ปีนี้ถ้าคุณไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองถ้าคุณไม่พลิกความรู้สึกของตัวเองคุณไม่ปรับนะครับบอกเลยคุณจะถูกปรับเองนะครับจักรวาลพรหมชะตาลิขิตเขาจะปรับให้คุณ ทั้งที่ตามจริงแล้วอ่ะคุณกับเขาอ่ะยังมีความรู้สึกที่มั่นคงต่อกันนะครับแต่ถ้าเราไม่ติดระแวงเกินไปถ้าเราไม่เอาภาพจำในอดีตมาตัดสินในปัจจุบันและอนาคตอ่ะ ยังไงคุณก็ยังไปได้นะครับเพราะไพ่บอกเลยนะว่าคุณกำลังวิตกกังวลเพราะเขาบอกแสดงผ่านความคิดว่าคุณเองอาจจะวิตกกังวลเกินไปหรือเปล่านะครับกดดันเขามากเกินไปไหมทำให้เขามีความรู้สึกความไม่เป็นตัวเองทั้งที่เขาก็รักเรานะครับเขาก็อยากจะเป็นคู่ของเราสองถ้วยอ่ะนะครับสองถ้วยแปลว่าอะไรแปลว่าเรากับเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็น soulmate กันเป็น twin flame กันอะไรแบบนี้แล้วแต่บุคคลเนาะ10เหรียญมา10เหรียญคือความเป็นอยู่ความสุขความสมหวังความบริบูรณ์ถ้า2ใบนี้มาแปลว่ามีโอกาสที่จะมี การมั่นหมายงานแต่งงาน commitment เห็นไหมมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้เขามีโอกาสที่จะให้ตัวคุณเองถ้าเราไม่เร่งไม่รีบไม่จุดประเด็นเกินไปถ้าเราให้เวลาเขากับการอดทนการรอคอย3ไม้3ไม้แปลว่าการอดทนการรอคอยคุณมีโอกาสที่จะมีชัยชนะความสำเร็จได้ถ้าตัวคุณเองเป็นฝ่ายที่อดทนรอคอยแล้วถูกต้องนะครับ สิ่งดีงามมาอยู่กับตัวคุณอยู่แล้วถ้าเราไม่เอาอดีตมาตัดสินในปัจจุบันและอนาคตเกินไปไม่ยึดติดยึดมั่นเกินไปถ้า move on ได้ทุกอย่างมันก็ดีมันก็จบนะครับแบบนี้เป็นต้นเนาะก็อยากจะบอกว่าถ้าตัวเราเองพยายามมองการไกลในระยะยาวมีไพ่อัศวินถือเหรียญอัศวินถือเหรียญเนี่ยช้าๆได้พระ2เล่มงามอัศวินเนี่ยขึ้นมาถึง3ใบเลยเห็นไหมครับแต่อัศวิน2ใบนี้คือความรู้สึกที่ รวดเร็วว่องไวเกินไปอัศวินธาตุลมก็ก้าวทะยานนะครับอัศวินถือไม้ก็คือพุ่งทะยานแต่อัศวินถือเหรียญเนี่ยที่เขาอยากจะให้คุณเป็นคือค่อยๆปรับค่อยๆเป็นค่อยๆเดินนะครับมันมั่นคงกว่าถ้าอัศวินถือดาบกับอัศวินถือไม้เนี่ยถ้าสมมติว่าถ้าเปรียบเทียบนะถ้าเร่งเกินไปรีบเกินไปเนี่ยอาจจะม้าอาจจะติดขัดสะดุดหรือล้มกลางคานนะครับมันก็อาจจะไปต่อไม่ได้บาดเจ็บแต่ว่าถ้าคุณค่อยๆย่างค่อยๆเดินไปเนี่ยมันช้าแต่มันก็ถึงเส้นชัยอ่ะนะครับเหมือนกระต่ายกับเต่าอ่ะนะครับเต่ายังชนะกระต่ายได้นะครับด้วยความช้าแต่ก็ชัวร์เห็นไหมอัศวินถือเหรียญถ้าคุณทำได้ทุกอย่างมันก็มีความสำเร็จถ้าคุณไม่เร่งไม่รีบนะครับทุกอย่างมันก็จะมีโอกาสของความสำเร็จได้ดีขึ้นนะครับดังนั้นไพ่บอกว่า ตัวคุณเองจะต้องพยายามตกผลึกคิดตัดสินใจอะไรให้ดีก่อน อัศวินถือไม่ใช่ราชินีถือไม้นะครับ ถ้าเรามี passion อยู่ ถ้าเรามีความรู้สึกที่ดี มีความโดดเด่นอยู่ในตัว พยายามใช้ในเรื่องของความโดดเด่น ความรู้สึกที่มันเป็นอะไรที่แบบมั่นคงนะครับ ดึงดูดมีเสน่ห์ เป็นตัวของตัวเองนะ แล้วทำให้เรามีความรู้สึกที่ดี ถ้าเราไม่รีบไม่เร่งเกินไป ทุกอย่างจะ ลงตัวและ perfect มากกว่านี้นะครับ ถ้าเราไม่เอาอดีตมาตัดสินด้วยสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ